สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกทานตะวันมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวนะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ตัดเสร็จแล้วค่ะ นำปลายริบบิ้นทั้งสองด้านนะคะมาประกบให้เสมอกันค่ะ แล้วพับลงไปนะคะที่ความนะคะที่ครึ่งนะคะหรือกึ่งกลางของเส้นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นำเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาค่ะ นำเส้นที่สามมาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับ ริบบิ้นนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะรวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ฐานสี่แล้วทำฐานแปดค่ะ ริบบิ้นนะคะจากด้านบน ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือพับขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นจากด้านบน พับลงมานะคะด้านล่างเฉียงเฉียงออกมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากด้านทางซ้ายเฉียงออกมาทางขวา เสร็จแล้วเส้นสุดท้ายนะคะสอดไปทางขวาแต่สอดเข้าไปนะคะตรงกลางของเส้นที่หนึ่งก่อนค่ะ เป็นการล็อกฐานค่ะ เรียบร้อยค่ะฐานแปดนะคะ วางลงไปเลยค่ะ จับเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนก็ได้นะคะแม่เหมียวเริ่มเส้นนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ หลังจากนั้น จับริบบิ้นนะคะ เส้นที่สองค่ะพาทับเส้นที่หนึ่งลงไป เส้นที่สามพาทับเส้นที่สองลงไป เส้นที่สี่พาทับเส้นที่สามลงไป ทั้งหมดมีแปดเส้นนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะที่มือเราจับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่อยู่ด้านล่างค่ะ เอามือล็อกฐานด้านบนไว้ให้แน่นๆนะคะ วางเส้นที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างนะคะขึ้นมาทดแทนค่ะ ข้างบนต้องมีสี่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราวางไปแล้วนะคะเอามือล็อกฐานด้านล่างไว้ให้แน่นๆนะคะ วางเส้นล่างสุดลงไป หยิบเส้นล่างนะคะ ขึ้นมาทดแทนค่ะ ฐานต้องมีด้านบนต้องมีสี่เส้นนะคะ วางลงไปแล้วเราก็หยิบขึ้นมานะคะ เอามือล็อกฐานไว้ค่ะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างฐานขึ้นมาทดแทนค่ะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างฐานขึ้นมาทดแทนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งหมดมีแปดเส้นนะคะ วางเส้นล่างสุดที่มือเราจับลงไปเลยค่ะ วางลงไประหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ หลังจากนั้นเส้นล่างสุดที่มือเราจับทะลุออกช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาค่ะ ผ่านช่องหนึ่งนะคะ ทะลุออกช่องสอง เส้นต่อมานะคะ ผ่านช่องหนึ่งทะลุออกช่องสอง ทะลุออกช่องที่สามค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วางลงไปเลยค่ะ รวบๆเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้าน ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ พาดลงหน้าช่องที่สี่ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ แม่เหมียวนะคะ เริ่มจากเส้นนี้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ พาดลงหน้าช่องที่สี่ค่ะ หรือว่าช่องถัดไปเรื่อยๆนะคะ มือนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ล็อกไว้ทางด้านหลังค่ะเนี่ย สองเส้นเนี่ยค่ะ ล็อกไว้เลยนะคะ ทำทั้งหมดสี่เส้นค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ พาดลงหน้าช่องที่สี่ค่ะ ต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นเส้นสุดท้ายนะคะ ทำทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ค่ะ เส้นด้านในสุดค่ะ มาทะลุออกช่องที่หนึ่งค่ะ ช่องนี้นะคะ ผ่านเส้นสุดท้ายมาค่ะ ทะลุออกช่องที่หนึ่ง เส้นต่อมาค่ะ ผ่านเส้นสุดท้ายมาทะลุออกช่องหนึ่ง ทะลุออกช่องสอง เส้นด้านในสุดค่ะ ทะลุออกนะคะ ผ่านเส้นสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม ทะลุออกช่องที่สามค่ะ เส้นที่สี่นะคะ ทะลุออกหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมาเลย หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราพลิกกลับด้านไปสอดเก็บตามลายเส้นก่อนค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ แม่เหมียวใส่ใส่เหรียญนะคะ ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นนะคะ เราทำเส้นนี้นะคะ แม่เหมียวทำเส้นนี้ เราก็สอดขึ้นไปด้านบน สอดขึ้นไปทะลุเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สามค่ะ สอดตามลายเส้นไปนะคะ นี่ค่ะ ดึงออกไปให้กระชับค่ะ สอดตรงนี้นะคะ ทะลุออกตรงนี้ ทะลุออกเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม สอดตามลายเส้นไปให้ครบค่ะ ให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ พอครบทั้งแปดเส้นแล้วเราดึงให้กระชับค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ดึงออกมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ นี่พลิกกลับด้านมานะ เราพลิกกลับด้านมาแล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะ ไล่ดึงทีละเส้นค่ะ ให้กลีบดอกมันสวยเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวนะคะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นพับริบบิ้นนะคะมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ นี่นะคะ เส้นที่เราทำเส้นนี้เราสอดเส้นถัดมาค่ะ ดึงออกมาค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับมานะคะ ทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวา พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐาน ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ มาทางขวาค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ สามเส้นสุดท้ายทำให้ครบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือเส้นสุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นก็พลิกกลับด้านหลังค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านค่ะ ไปสอดเก็บตามลายเส้นก่อนนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่เหมียวสอดนะคะ ตรงเส้นนี้มาทะลุออกด้านหน้า หน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สาม สอดเก็บตามลายเส้นค่ะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ เส้นที่ห้านะคะ เส้นที่หกค่ะ เส้นที่หกนะคะ เส้นที่เจ็ดค่ะ เส้นที่แปดค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ หลังจากนั้นเราดึงให้กระชับอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยดึงลงไปเลยค่ะ ทีละเส้นเลยค่ะ ไล่ลงไปทีละเส้นนะคะ ดึงให้สวยเสมอกันค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมา แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เส้นนี้นะคะ แล้วจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นนะคะ ลงมาด้านล่างมาทางซ้ายมือนะคะ แล้วเราก็ข้ามเส้นหนึ่งค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ อันนี้เส้นที่เราทำเราข้ามหนึ่งเส้นแล้วเราไปสอดตรงเส้นที่สองค่ะ สอดตรงกลีบดอกที่เราทำไปเมื่อกี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สอดเข้าไปค่ะ แล้วก็ดึงออกมานะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เมื่อกี้เส้นที่เราทำไปแล้ว ต่อมาเป็นเส้นนี้ จับเส้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างนะคะ มาทาง ซ้ายมือ ข้ามหนึ่งเส้นค่ะ สอดเส้นที่สองค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ปลายริบบิ้นที่เราทำคือเส้นนี้ ต่อมาก็เป็นเส้นนี้ มันก็จะออกตามกันไปนะคะ ต่อมาค่ะ เมื่อกี้เราทำไปแล้ว ต่อไปเป็นเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นค่ะ ไปสอดเส้นที่สองนะคะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้ ต่อไปเป็นเส้นนี้ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างมาทางซ้ายนะคะ ข้ามหนึ่งเส้น สอดเส้นที่สองค่ะ ดึงออกมาค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ สอดเส้นที่สองค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ กลับมาทางซ้าย สอดลงไปที่ฐานค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นสอดเส้นที่สองนะคะ เหลืออีกสองเส้นค่ะ ทำให้ครบเลยค่ะ สอดก็สอดเส้นถัดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ครบแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราสอดเก็บตามลายเส้นด้านหลังก่อนนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะพลิกกลับด้าน เส้นริบบิ้นนะคะ เส้นริบบิ้นเส้นนี้ค่ะ ทะลุออกด้านบนค่ะ หนึ่ง สอง สาม หน้าเส้นที่สามนะคะ สอดให้ครบทั้งแปดค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งอัน อันที่สอง อันที่สามค่ะ อันที่สี่ค่ะ อันที่ห้าค่ะ อันที่หกค่ะ อันที่เจ็ดนะคะ อันที่แปดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพลิกกลับด้านค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เราดึงทีละเส้นเลยนะคะ ไล่ดึงเลยค่ะ เส้นนี้ เส้นนี้ ไล่ดึงลงมานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าจะให้กลีบสวยๆนะคะ ที่เราดึงไปแล้วก็สามารถคลายออกมาได้นะคะ นี่ค่ะ ผ่อนคลายมันออกมานะ ค่ะ เดี๋ยวเราดึงให้เสมอกันนะคะ แล้วก็คลายมันออกมาได้นะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราสอดเก็บตามลายเส้นมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มเส้นนี้นะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ นี่นะคะ เส้นที่เราทำอยู่ก็คือเส้นนี้เราสอดเส้นถัดมาค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะ นี่ เป็นกลีบดอกแบบนี้ เส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ นี่นะคะ สอดลงมาแล้วก็ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่าง แล้วเราก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานของเส้นถัดมานะคะ เส้นสุดท้าย เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็แม่เหมียวก็จะตัดปลายริบบิ้นนะคะ นี่นะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็จะตัดประมาณนี้นะ นี่นะคะ สอดลงไปนะคะ อันนี้คือฐานที่เราทำ เราสอดนะคะ ใต้ฐานเส้นถัดมาค่ะ เนี่ยค่ะ สอดเข้ามาทางใต้นะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับขึ้นมาค่ะ ประมาณนี้นะ สอดลงไปค่ะ ที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้นะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ จับขึ้นมาค่ะ ตัดปลายริบบิ้นค่ะ สอดลงไปที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ นี่ค่ะ สอดเข้าไปข้างใต้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เส้นต่อมา เส้นนี้ค่ะ จับขึ้นมาค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานของเส้นถัดมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับขึ้นมาค่ะ ตัดปลายริบบิ้นประมาณนี้นะคะ สอดลงไปที่ฐานของเส้นถัดมาเรื่อยๆค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่เจ็ดนะคะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย สอดลงไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกทานตะวันของแม่เหมียว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ